สาวสุรินทร์ in เดนมาร์กมาแล้วค่ะ วันนี้ชมสวนค่ะ อันนี้ใครอยากได้มาเอาเลยค่ะ ดูสิไม่ได้มา2 วันฝนตกขี้เกียจออกจากบ้านดูสิคะมันใหญ่ขนาดไหน มาดูเลยค่ะ นี่ เพื่อนสาวมาเที่ยวหาเอามาโชว์หน่อยค่ะ โชว์หน่อยนี่ มีกี่ลูกทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ย
ใหญ่มากเลยอ่ะ
เอามาดูใกล้ๆหน่อยค่ะ อันนี้น้ำเต้าค่ะ
อุ้ยน่ากินอ่ะพี่รัต
เอ๊ะนะสวยไหม สวยไหมคะ
น่ากินมากเลย
นี่คุณคะ
ก็ยังบอกเลยสกวตสกวตกระเทยดูของเราทำไมมันเป็นลูกปุกลูก
เนี่ยเห็นไหมมันสวยไหมอย่างเงี้ยนะ เนี่ย
ลูกปุกลูกมากอะ
เยอะมากเลยเนี่ยก็ไม่ได้มา2 วันอ่ะ ฝั่งนู้นมีอีกนะ
ดูดิยอดฟักทองน่ากินมากเลย
ยอดฟักทองค่ะ
จะเอาไปแกงส้มวันนี้เลยเนี่ยแกงให้หมดเลยแกงส้มเนี่ย
เนี่ยแกงส้มเนี่ยแกง
เออเรากินแกงกินกัน
อุ้ยเนี่ยทำไมลูกมันตุ้มอย่างเงี้ย
เออก็เอ๋ถึงบอกมันเป็นกระเทยหรือเปล่าเอ๋
โอ้นี่ต้องไว้พันนะเนี่ยของแขกมันให้มาของเธอป่ะ
ไม่ก็ อันนี้แหละเม็ดเดียวกัน
อ้าวทำไมมันตุ้มอย่างนี้นะเออมันสวยไหม
ก็นั้น
สวยมาก
ก็เอ๋ถึงบอกมันเป็นกระเทยหรือเปล่ายังพูดกับพี่อยู่
อันนี้คือธรรมดาธรรมชาตินะคะ
ยืนหัวเราะ
คนอื่นเขาทำไร่ทำสวนแต่ดูนางเนี่ยทำสวนนี่เอาถุงมือมาจากไหนอ่ะไม่ใช่หมอนะคะ
ยืนหัวเราะขำมากเลยอ่ะ
ฮะ
รินเดี๋ยว
โอ้ต้องมีเป็นคู่ๆเลยนะ
รินเอาไปฝากลุงนั่นด้วยนะ
เพื่อนๆจ๋ามาดูค่ะฟักทอง
เออ เดี๋ยวเก็บเอาไปฝาก
อันนี้
พี่รัฐเอาบ้านเอาไหมเนี่ย
นอนเก็บก็ได้นั่งเก็บก็ได้
เออนั่งเออนอนเก็บแล้ว
นอน
นะคะเลยเครียด
เก็บก็ได้นั่งเก็บก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวคันไปถึงหอยเลยนะคะน่ะนะย่านะคะย่า
สวนมันกว้างมากเลยค่ะ
พูดไม่ดีพูดให้ดีนะคะเดี๋ยว YouTube ฉันจะโดนปิด
อ๋อไม่เป็นไรหอยค่ะหอย เราพูดถึงหอยเราไม่พูดถึง
โอเคนะคะ
โอเคนะคะเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
เดี๋ยวเราจะตัดไอ้นี่ให้รินก่อน
สวัสดีค่ะ
โอเคนะคะ
โอเคนะคะ